5 อาหารตัวช่วยในการเครื่องหมายคำพูดขับถ่ายเครื่องหมายคำพูดตอนเช้า เชื่อว่ามีหลายคนที่มีปัญหาท้องผูกและขับถ่ายไม่เป็นเวลา ซึ่งวันนี้เรามี 5 ตัวช่วยที่จะทำให้คุณขับถ่ายได้สะดวกและเป็นเวลามากขึ้นในตอนเช้า ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพและร่างกาย ดังนั้นเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. ดื่มน้ำเปล่าทันทีเมื่อตื่นนอน การดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย 1-2 แก้ว เมื่อตื่นนอนทันที ซึ่งเป็นขณะที่ท้องว่าง จะช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นเพราะเมื่อเราดื่มน้ำเปล่าเมื่อท้องว่างลำไส้ก็จะทำงานได้ดีขึ้นและส่งผลให้เราขับถ่ายเป็นเวลา แถมยังช่วยในเรื่องของไม่ทำให้ท้องผูก นอกจากนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าน้ำเปล่ายังช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งอีกด้วย ดังนั้นเราจึงควรดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ8 แก้วต่อวันเพื่อสุขภาพที่ดี 2. ดื่มกาแฟตอนท้องว่าง การดื่มกาแฟในตอนเช้าขณะที่ท้องว่าง จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ เนื่องจากกาแฟจะไปช่วยเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้เร่งกระบวนการย่อยอาหาร และส่งผลให้ลำไส้ทำงานเร็วขึ้นกระทั่งทำให้คุณรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำแล้วขับถ่ายออกมาในที่สุดนั่นเอง แต่ทั้งนี้การดื่มกาแฟในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลให้นอนไม่หลับ ใจสั่นและใจเต้นเร็วปกติ รวมถึงความดันโลหิตสูงขึ้นและอาจถึงขั้นเสียชีวิตกระทันหันได้เลยทีเดียว 3. นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตก็ช่วยได้ หากคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกอยากขับถ่ายในตอนเช้า ลองหาตัวช่วยอย่างนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตกินดูก็ได้ เพราะนมเปรี้ยวและโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ ซึ่งจะไปช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ให้คุณสามารถขับถ่ายได้ง่ายขึ้นเหนืออื่นใด นมเปรี้ยวและโยเกิร์ตยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกมาก และยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรค รวมถึงเพิ่มอัตราการดูดซึมแคลเซียมด้วย 4. ดื่มน้ำผลไม้ เช่นน้ำส้มน้ำมะนาว น้ำส้มและน้ำมะนาว มีวิตามินซีสูงมาก ยิ่งถ้าคั้นสดๆ แล้วดื่มในตอนเช้าขณะท้องว่างด้วยแล้ว รับรองเลยว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เนื่องด้วยคุณสมบัติของผลไม้ทั้งสองชนิด ซึ่งส้มก็มีกากใยอาหารเยอะ ส่วนมะนาวก็มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายด้วย แถมแก้อาการท้องผูกได้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีเลย 5. กินผลไม้ เช่นกล้วยส้ม มะละกอสุก อย่างที่ทราบกันดีว่าผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายอยู่แล้ว แถมยังช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นเช่นการกินกล้วยเมื่อท้องว่าง จะช่วยกระตุ้นและทำให้การขับถ่ายสะดวกขึ้นส่วนส้มที่มีวิตามินซีและกากใย ก็ถือเป็นผลไม้อีกอย่างที่จะไปช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้รวมถึงมะกอกสุกเองที่มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆซึ่งรับรองว่าถ้ากินผลไม้เหล่านี้เข้าไปในตอนเช้าจะช่วยทำให้คุณรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำได้เลยละไม่ขับถ่ายตอนเช้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างการไม่ขับถ่ายในช่วงเวลา 05.00 07.00 น.นานเข้าเป็นระยะเวลาหลายปีเลือดที่ไม่สะอาดจะไหลผ่านไปเลี้ยงสมองและหัวใจทำให้ไม่สดชื่นก่อนเที่ยงถึงบ่ายก็จะรู้สึกง่วงนอนแถมมีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากก็มาจากเลือดที่ไม่สะอาดไปเลี้ยงปอดปอดก็จะขับออกมาทางผิวหนังและลมหายใจซึ่งตัวเองจะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่คนอื่นได้กลิ่นรวมถึงอาจรู้สึกปวดเข่าและเมื่ออายุมากขึ้นก็มีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารขอขอบคุณข้อมูลโคลอนวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระภาพโคลอนอีท็อก